สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จุมีวิธีแกะหอยนางรมที่ง่ายแสนง่ายมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ จุก็จะมีมีดสำหรับแกะหอยนางรมนะคะ ซึ่งตัวด้ามของเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่ามีดปกตินะคะ เขาจะไม่ได้มีความคมซะทีเดียวค่ะ หอยวันนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ แปด ตัวต่อ หนึ่ง กิโลนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เรามาเริ่มแกะกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาสังเกตตัวหอยกันนิดนึงนะคะ จุขออนุญาตใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่าตัวเปลือกของเขาค่อนข้างมีความคมนะคะ แบบนี้ก็ป้องกันไว้อีกส่วนหนึ่งค่ะ ดูขอบๆเขานะคะ เราจะดูขอบของเขาแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะที่เราสามารถงัดมีดเข้าไปได้นะคะ นี่ค่ะ ลองงัดงัดงัดเข้าไปดูนะคะ งัดแค่พอปลายมีดเขาเข้าไปได้นะคะ เราก็ดันตัวมีดเข้าไปด้านในค่ะ พอดันเข้าไปได้เราก็จะงัดนะคะ ตอนงัดนี่ระวังมือกันด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งมีดเขาอาจจะออกมาหรือว่าอาจจะลื่นอะไรอย่างนี้นะคะ เราพอเอามีดเข้าไปได้ค่ะ นี่ค่ะ ดันมีดเข้าไปเลยนะคะ พอดันมีดเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ใช้การหมุนมีดนะคะ หมุนมีดเพื่อให้ตัวหอยเนี่ยเขาเปิดออกค่ะ แค่นี้เลยนะคะ พอตัวหอยเขาเปิดออกเสร็จนะคะ เราก็ใช้มีดค่ะ แกะเนื้อหอยที่ก็ติดอยู่อีกข้างนึงออกนะคะ หรืองัดตัวแกนกลางของเขาออกด้วยค่ะ น้ำของหอยก็จะออกมาด้วยนะคะ แค่นี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะ แค่นี้เลย การแกะหอยสามารถแกะได้หลายแบบนะคะ บางคนก็แกะจากด้านล่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จุ้จะมาลองแกะดูนะคะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ปกติแล้วไม่เคยแกะแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองแค่เป็นการทดลองค่ะว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า แต่คือเขาค่อนข้างแข็งมากนะคะ จากด้านล่างแบบนี้ คือจุไม่สามารถที่จะใช้มีดเข้าไปได้เลยค่ะ เลยยอมแพ้นะคะ ก็เลยกลับมาใช้วิธีการเดิมที่เคยทำกันนะคะ ก็ใช้มีดค่ะ แงะทางด้านข้างที่เราสามารถจะเอามีดเข้าไปได้นะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็จูก็จะดันมีดเข้าไปอีกนะคะ ดันมีดเข้าไปเสร็จปั๊บ ก็ใช้มีดงัดค่ะ ให้ตัวหอยเขาเปิดออกนะคะ แค่นี้ ตรงนี้คือเอ็นของหอยนางรมนะคะ ซึ่งเราจะตัดตรงนี้ออกก่อน เขาก็จะแกะออกง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวจู้จะมาแกะให้ดูช้าๆกันอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็พยายามนะคะ หาขอบเขาให้เจอค่ะว่าเราจะสามารถงัดลงไปตรงไหนได้นะคะ แค่พอมีดงัดเข้าไปได้ค่ะ เราก็จะดันตัวมีดเข้าไปในตัวหอยนะคะ อาจจะเหลือไว้นิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อสะดวกในการงัดนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ ตอนที่ตัวฝาเขาเปิดเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเสียงเหมือนเปิดฝาเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ใช้มีดค่ะ ตัดเอ็นเขาตรงกลางออกก่อนนะคะ เพื่อความง่ายในการเปิดฝาของเขาค่ะ เรียบร้อยค่ะ หอยนางรมของเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ตอนนี้ใครจะทานกับน้ำจิ้ม ใครจะเอาไปทอด ใครจะกินแบบไหนก็เอาตามสะดวกที่เราชอบเลยนะคะ วันนี้จูก็มาทานกับน้ำพริกเผานะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด และตัวของกระเทียมเจียวค่ะ แต่ว่ากระเทียมไม่มีนะคะ ต่างแดนเนาะ เราก็กินตามที่เราหาได้แล้วกันค่ะ แบบนี้เลย แค่นี้ก็อร่อยแซ่บจี๊ดจ๊าดได้ใจเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ